เห็นข่าวนี่ก็ใจหายนะพี่เพราะว่าเวลาดู TikTok ดู Facebook ทุกวันนี้เห็นแต่ข่าวน้ำท่วมแล้วแต่ละบ้านมันเข้าหน้าเข้าหน้าสงสารจริงๆบางบ้านแบบขอโทษนะคุณยายคุณยาติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีหมามีแมวเห็นคนร้องไห้อะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบ อยากให้น้ำมันลดลงสักทีก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับไม่จริงๆอะผมอะเป็นเด็กใต้พี่หาดใหญ่เนี่ยเคยท่วมหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดเพราะว่าหาดใหญ่เขาเป็นแอ่งกระทะครับพี่ใช่ครับแต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดหนักแบบหนักมาก ลงพื้นที่อาจจะกลัวลงเป็นภาระเขาพี่ตอนเนี้ยจริงๆอยากไปนะพี่แต่กลัวไปแล้วไปเป็นภาระเขาเพราะเราก็ไม่ได้มีความสามารถในการช่วยเหลืออะไรนะพี่
ฐานะเราเป็นคนใต้เป็นไงบ้างกับกับข่าวที่เห็น
โอ้โอ้ในฐานะเป็นคนใต้ใช่ไหมครับจริงๆผมเป็นคนนคร
ครับ
แต่ผมก็ผูกผูกพันกับเอ่อสงขลานะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีบ้านอยู่หาดใหญ่ เห็นข่าวนี่ก็ใจหายนะพี่เพราะว่าเวลาดู TikTok ดู Facebook ทุกวันนี้เห็นแต่ข่าวน้ำท่วมแล้วแต่ละบ้านมันเข้าหน้าเข้าหน้าสงสารจริงๆบางบ้านแบบขอโทษนะคุณยายคุณยาติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีหมามีแมวเห็นคนร้องไห้อะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบ อยากให้น้ำมันลดลงสักทีก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์พนีเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกอุ่นใจบางอย่างนะครับที่คนไทยเนี่ยรักกันนะ เห็นไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นนะทางไม่ใช่คนในวงการอย่างเดียวนะทางพี่ๆเพื่อนๆคนในวงการเนี่ยเขาก็พยายามทำอะไรก็ได้ให้ช่วยแบบพี่น้องคนใต้ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเราที่เรา
ไม่จริงๆอะผมอะเป็นเด็กใต้พี่หาดใหญ่เนี่ยเคยท่วมหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดเพราะว่าหาดใหญ่เขาเป็นแอ่งกระทะครับพี่ใช่ครับแต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดหนักแบบหนักมากครับพี่
พอเห็นความร่วม
ช่วยได้ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะเพจเอ่อเพจ Facebook ผมอ่ะอันนี้ก็จะคอยแบบเป็นกระบอกเสียงแล้วพี่บอกใครต้องการความช่วยเหลืออะไรครับพี่จะมีแอดมินคอยมอนิเตอร์นะครับแล้วก็โพสต์ตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้กำลังคุยกับคุณแจ็คแฟนฉันอยู่ว่าเราจะซื้อของไปบริจาคกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ขอน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยส่งไปให้พี่น้องชาวปากใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาหาดใหญ่สะเดาสตูลอะไรเงี้ยพี่ ใช่ครับลงพื้นที่อาจจะกลัวลงเป็นภาระเขาพี่
เออ
ตอนเนี้ยจริงๆอยากไปนะพี่แต่กลัวไปแล้วไปเป็นภาระเขาเพราะเราก็ไม่ได้มีความสามารถในการช่วยเหลืออะไรนะพี่
ในฐานะคนใต้เห็นความช่วยเหลือเห็นการความ
ครับ ครับ
ทางภาครัฐเนี่ย
ครับ
มันทั่วถึงไหมสำหรับ
จริงๆตอนนี้มันก็ยังมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าเวลาดูเนี่ยบางทีพอช่วย พี่น้องเขาออกมาแล้วก็ไม่รู้เอาเข้าไปไหวไหน อ่าออกมาว่างไว้ตรงสะพานก็ยังไม่มีคนไปรับถ้าสำหรับผมผมก็ว่าตอนนี้คนยังหน่อยไปนะครับแล้วก็ยังไม่ทั่วถึงก็ต้อง ต้องมีการจัดการที่ดีว่านี้นะผมว่านะอืม
หรอ
แหล่งใต้เลยทีนี้
ฝากภาครัฐเป็นไงบ้าง
ครับ โอ้อ๋อโอเค
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากให้กำลังใจชาวใต้
ได้ ได้ครับครับก็ข้อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวใต้ทุกคนนะครับเห็นแล้วก็เขารู้จริงๆนะครับข้อให้นำรถไวๆนะครับแล้วก็ข้อให้ทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือให้พวกพี่ทุกคนนะครับปลอดภัยครับผม
สุดท้ายวันนี้
ครับ ก็เมื่อกี้คุยกับคุณแจ็คแฟนฉันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อของนะครับแล้วก็ไปบริจาคนะครับเดี๋ยวก็จะมีการขอแบบพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ติดต่อมานะครับเดี๋ยวก็จะดูกันว่าช่วยยังไงได้มั่งครับ อะไรครับพี่
ที่บ้านที่บ้านภาคใต้
ของของของผมพี่น้องผมย้ายมากรุงเทพหมดแล้วครับพี่ใช่ครับไม่ย้ายย้ายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมมาอยู่กรุงเทพยี่สิบกว่าปีแล้วครับพี่ไม่ผมไม่มีญาติแล้วครับ อืม ใช่ครับ
โอเคไหมวันนี้มาเจอเพื่อนวันนี้มาเจอเพื่อน
ได้ ครับครับ
เออ
วันนี้มาเจอเพื่อน
วันนี้มาเจอเพื่อนมาเจอแจ็คแจ็คแฟนฉันไง
อะไรให้หมดอะไรให้หมด
มีใครบ้าง
ใครบ้าง
เจอแจ็คแฟนฉัน
เติมเต็มคำว่าเพื่อนเพื่อนเรามีใครบ้างวันนี้
โอ้เพื่อนเราทุกคนเป็นเพื่อนเราหมด ทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดโปเตโต้โอลี่บันเดย์แจ็คแฟนฉัน ลีซอ
เออ มันมีใครบ้าง
แก๊งสาวๆก็เพื่อนเรา
ใครบ้าง
ก็เพื่อนเราไม่แต่อีกคนยังไม่ได้เจอ
อ๋อ
อีกคนยังไม่มาเพราะว่าคนอื่นเขามาแต่งหน้าที่นี่
อ่า อ่า
อีกคนนึงเขาแต่งหน้ามาจากบ้าน
อ่า
ถ้าขาดพี่ก็รู้ว่าใครเขาเขาเขายังไม่มา
ไม่งั้นไม่งั้นคนนั้นยังไม่มาเราอยากให้เพลงอะไรของเขา
เขายังไม่มา
อยากให้เพลงอะไรเขาโปเตโต้เพลงของโปเตโต้สำหรับเพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้เชื่อมเจนเหรอ
เออ
ก็จริงๆขอบคุณที่รักกันก็ให้ได้ เพราะว่าคำว่าขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันสามารถรักได้หลายรูปแบบนะพี่ถูกไหมล่ะแบบคนรักแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน
อ่า
เพียงแต่เราเป็นแบบมีจิตไมตรีต่อกันอะขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ให้ได้
อ่า
ใช่
เราเราเราอยากมอบเป็นเพลงหรืออยากจะร้องให้เขาฟัง
มอบดีกว่าถ้าร้องเดี๋ยวเพี้ยน <laughs> ใช่พี่ มอบต่อพี่ ไม่เก่งพี่เพราะยังไม่เจอ
ถ้าเจอ
ยังยังไม่เจอเลยนี่เรื่องจริงแล้วก็ยังไม่ได้คุยด้วยพี่ ยังไม่ได้คุยเจอเจอได้เพราะว่าหกฉากก็เจอประจำ หกฉากก็เจอทุกเดือน
แสดงว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นว่าทักกันใช่ไหม
อะไรนะพี่
มีโอกาสที่จะเห็นว่า
พี่ไม่เห็นหรอกผมอยู่ด้านใน พี่อยู่ด้านนอกยกเว้นพี่พี่เข้าไป ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ครับอืม
ก็คือจะไม่ได้เจอตอนทักกันหรอ
โอเคไหมครับ อะไรครับพี่
จะไม่ได้เห็นตอนทักกันหรอ
พี่ก็เอาถ้าพี่เข้าไปในงานไหมล่ะ อ่าถ้าเข้ากันไม่แน่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากแจ็คถ่ายแจ็คอยู่ตรงนี้
อ่าได้
เดี๋ยวฝากแจ็คถ่าย
ได้พี่ต้องดูไม่รู้เขาทักผมไหมนะทักแหละทักแหละ
ได้ เออ
ทัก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 พี่ ครับขอบคุณนะครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ